Everest จัดทรงสุลต่านดูไบและการ wrap สีทั้งคันแบบนี้กับการสั่งทำสีพิเศษเทาแลมโบ พร้อมกับชุดวิกเตอร์และงานล้องานยางที่ใส่จานเบรกขนาดใหญ่มาดูกันเลย ตั้งแต่งานล้อที่เป็นล้อเวกนะบอกเลยว่าสีดำเงามาพร้อมกับจานหน้าที่ใหญ่มากกับ สี่ร้อยสิบ มิล แล้วก็เลือกเป็นปั๊มเบรกสีส้มเด่นๆ แบบนี้รัดคู่กับยางโตโยไทสองเจ็ดห้า คู่กันมาที่ชุดโหลดนะโหลดลงที่ สอง นิ้วมาพร้อมกับ sub tank ปรับความนุ่มหนึบได้ แปด ระดับกับโช้ค Profender รุ่นท็อป โอ อี เอ็ม สองจุดห้า กันเลยทีเดียว งานนี้ทรงสุลต่านยังไม่จบนะ เพราะว่าที่เห็นเนี่ยความเท่ของด้านท้ายเนี่ยใส่สปอยเลอร์วิกเตอร์และงานครอบไฟท้ายสีดำและสเกิร์ตด้านท้ายของสำนักวิกเตอร์ที่เป็นปลายท่อหลอกนะ แต่เท่มากใครอยากจัดหาสุลต่านดูไบจัดให้วาเลนดูแลไม่ยากเลย ทักเลยโทรเลย ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ หก เก้า แปด สอง สี่ คุณจะได้รถเอเวอเรสต์เจ็ดที่นั่งไปครอบครอง